มีเรื่องหนึ่งของการตั้งเป้าหมายในชีวิตนะครับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลย แล้วก็เขาทำพลาดกันทั้งชีวิตทั้งชีวิตไม่มีใครรู้เรื่อง นั่นก็คือเขาตั้งเป้าเล็กเกินไปเคยเคยเคยได้ยินคำคมอันนี้ไหมครับว่าปัญหาของมนุษย์ไม่ใช่ว่าเขาตั้งเป้าใหญ่เกินไป แล้วไปไม่ถึง แต่เขาตั้งเป้าเล็กเกินไป แล้วมันไม่ให้แรงบันดาลใจกับเขา นี่คือข่าวดีสำหรับทุกคนนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยที่เราอยู่ตรงนี้นั่นคือที่ดินของผมเองนะที่ดินเจ็ดไร่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ผมก็ซื้อมาด้วยไม่ต้องกู้แบงก์อะไรเลยนะนี่ซื้อเงินสดนะครับทุกคนแต่ที่พูดมาไม่ได้อวดนะก็คืออยากให้ทุกคนเห็นว่าถ้าคุณเนี่ยตั้งเป้าใหญ่ไปก่อน เสร็จแล้วค่อยมาซอยย่อยให้มันเป็นเล็ก ๆ แต่เราจะถูก motivate หรือได้แรงบันดาลใจเนี่ยก็จากเป้าหมายที่มันเร้าใจที่มันคู่ควรที่เราอยากได้ และคำว่าคู่ควรหมายความว่ามันคู่ควรกับศักยภาพของคุณนะข้อหนึ่งที่จะให้อย่าไปคิดว่าถ้าเราเกิดมาต่ำต้อย แล้วเราจะต้องทนกับสิ่งนั้น และฉันจะไม่คู่ควรกับสิ่งใหญ่ ผมเองก็เกิดมาจากครอบครัวที่ยากจนนะคุณพ่อผมก็ตอนเริ่มต้นนี่แทบไม่มีเลยติดลบกับชีวิต แล้วก็ย้ายมาจากหาดใหญ่ไม่มีเงินเลยติดหนี้ด้วยซ้ำแล้วครับเราก็เริ่มกันแบบไม่แทบจะไม่มีนะครับแต่ว่าก็สร้างตัวขึ้นมาได้ คุณพ่อผมก็เป็นต้นแบบนะครับของการสร้างตัวด้วยตัวเอง แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมเนรมิตในชีวิตขึ้นมาก็คือพวกไม่ว่าจะเป็นการที่ไปแข่งชนะระดับโลกนะครับนิวยอร์กนะครับซึ่งเป็นความฝันของผมก็คือการเป็น conductor ระดับโลก ซึ่งน้อยคนที่จะทำได้ แล้วก็อย่างที่สองคือได้ภรรยาเป็นชาวอเมริกันนะครับที่สวยแล้วก็รักเมืองไทย อันนี้ก็เป็นเป้าหมายใหญ่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือที่นี่แหละครับที่ดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งมีวิวสวย แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนี่ตรงข้ามก็เป็นช่องสามตึกอะไรต่างๆนะครับเป็นคลองเตยศุลกากรอะไรต่างๆ ตรงนี้เนี่ยแต่ที่นี่คือเหมือนกับเป็นเป็นสวนขนาดใหญ่อะเจ็ดไร่อะ เดี๋ยวให้ทีมงาน insert ภาพให้ดูแล้วก็ตรงนี้เป็นปอดของกรุงเทพนะครับแถวบางกระเจ้า ก็อยากจะฝากให้ทุกคนว่าทุกคนให้ตั้งเป้าที่เร้าใจกับคุณ ให้ตั้งเป้าที่คุณรักตั้งเป้าที่มันให้แรงบันดาลใจกับคุณ เหตุผลที่คนส่วนใหญ่ตั้งเป้าหมายแล้วไม่สำเร็จเป็นเพราะว่าเขาตั้งเป้าเล็กเกินไป แล้วมันไม่ให้แรงบันดาลใจกับคุณ เพราะฉะนั้นอย่ายอมรับสิ่งที่มันต่ำต้อยด้อยค่ากว่าศักยภาพของคุณซึ่งมีมากมายนะครับอย่ายอมรับสิ่งเหล่านั้น คุณทำสิ่งยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ได้มาไม่ใช่มรดกที่พ่อแม่มีหรือทุนต่างๆ ที่พ่อแม่มี แต่มันสมองของคุณเองที่เกิดมาคุณได้มาฟรีๆที่สามารถสร้างอะไรขึ้นมาได้ ผมฝากไว้แค่นี้นะครับ ใครสนใจเรื่องของการตั้งเป้า สามารถที่จะผมเคยสอนคอร์สเล็กๆไปนะครับเป็นคอร์ส audio คอร์สหนังสือเสียงนะครับนั่งฟังบนรถได้ คอร์สนี้เนี่ยราคาปกติอยู่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับใครดูคลิปนี้สามารถซื้อได้ในราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะครับเป็นราคาโปรโมชั่นสำหรับคลิปนี้เท่านั้น แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Bundit Ungrangsee นะครับ สวัสดีครับ